Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello for everyone. Today is the first day that we meet together in class, English class. Okay, first of all, I would like to introduce myself. My name's Nurasaida Lahbu. I'm graduate from Rat Prachanukroh. I'm <laughs> graduate from Yala Islamic University, or now it changed to Fatoni University. โอเค คาบแรกแนะนำตัวก่อนเนาะ อาจารย์ชื่อนูราไซดาเลาะบู จบมาจากมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา แต่ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะคะ วันนี้เป็นคาบแรกก็เลยอยากจะมาแนะนำหนังสือก่อนเนาะ หนังสือของเราม.1 เนี่ย จะหน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลย เป็นหนังสือ Access 1 Access 1 Students Book ม.1 น่าสนใจมากเลยเนาะหนังสือตัวนี้ เพราะว่าไม่น่าเบื่อ โอเค แล้วก็ในหนังสือเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย นี่เลยจ้า มีทั้งหมด 10 โมเดลด้วยกัน แต่ว่าเทอมนี้เนี่ย อาจารย์เลือกมา 5 โมเดล คือ 5 บทด้วยกัน แต่ว่าสังเกตได้ว่ามีบทหนึ่ง มันเขียนว่าบทที่ zero บทศูนย์เนาะ บทนี้เนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเป็นบทที่จะเอามาอุ่นเครื่องนักเรียน เพราะว่าบทนี้เนี่ยแน่ใจว่ามันเคยผ่านมาแล้ว นักเรียนเคยผ่านมาแล้วตอนอยู่ประถม เพราะว่าในบท zero นี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ numbers ตัวเลข colors สี แล้วก็จะมี language in classroom มีภาษาที่เราใช้บ่อยๆในห้อง ยังไง เดี๋ยวเราจะมาอุ่นเครื่องกันในบท zero บทศูนย์นี้เนาะ แล้วก็มาดูบทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง model 1 จะเป็นเรื่องของ school days school day เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับวิชาต่างๆในโรงเรียน นี้เราจะได้รู้ว่าวิชาอังกฤษในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษแน่นอนว่า English language แล้วก็วิชาอื่นๆล่ะพละ ศิลปะ เราจะเรียกอะไร โอเค เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อเนาะ ต่อไปเราดู model 2 model 2 เกี่ยวกับ my favorites my favorites เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนชื่นชอบ จะเป็นดาราที่ชื่นชอบ จะเป็นนักร้องที่ชื่นชอบ จะเป็นอาหารที่ชื่นชอบ อ่ะในนี้บทที่ 2 เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบอกสิ่งที่เราชื่นชอบ จะใช้ภาษายังไงนะคะ ต่อไป Model 3 บทที่ 3 นี้ ชื่อว่า My Home My Castle My Home My Castle บ้านฉันพระราชวังของฉันยังไง เขาเปรียบเหมือนกับว่าบ้านเนี่ย เหมือนปราสาท เหมือนพระราชวัง อยู่ที่บ้านสบายที่สุดแล้วเนาะ โอเค อันนี้อาจจะเรียนเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ บ้านต่างๆ สไตล์ยุโรป บ้านอะไรแบบนี้เขาเรียกว่ายังไง แล้วก็เราอาจจะเรียนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในบ้าน เขาจะเรียกว่าอะไรบ้าง ในนี้ก็น่าสนใจเนาะบทนี้ ต่อไปบทที่ 4 บทที่ 4 เนี่ย รุ่นพี่บางทีก็ไม่ทันเรียนเนาะ เพราะว่าไม่ทันกับระยะเวลาก็สอบก่อน บทที่ 4 Strong Ties Strong Tie ก็จะเป็นเรื่องfamily เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัว พ่อเรียกว่าอะไร แม่เรียกว่าอะไร ก็อยู่ในนี้กัน แล้วก็บทที่ 5 บทที่ 5 จะชื่อว่า The Animal Kingdom The Animal Kingdom อันนี้ก็อยากให้รู้เหมือนกัน อยากให้รู้ว่าสัตว์ต่างๆ เนี่ย เราเรียกว่าอะไร แล้วก็ในอาณาจักรของสัตว์เนี่ย เขาแบ่งประเภทไว้ยังไงเนาะ โอเค นี่คือทั้งหมดที่ตั้งใจว่าจะเรียนให้ทันเนาะ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราเอาหลักๆไปก่อนเลย แค่อุ้ย ไม่ใช่ ต่อไป เอาละบทที่ zero เมื่อกี้เนี่ย บทที่ 0 เนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน คือเรื่อง numbers โอเค อ่ะ เอาละตอนนี้เราเข้าบทที่ zero แล้ว บทที่ 0 มาดูเรื่อง numbers ตัวเลข แน่นอนว่าเราเคยเรียนมาแล้วเนาะ โอเค ตัวเลขอย่างที่เราเห็นคือมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 20 เนาะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบ้าง 1 ภาษาอังกฤษเรียกว่า one one O N E one 2 ภาษาอังกฤษว่า two yes two T W O two 3 ภาษาอังกฤษว่า three three T H R E E three 4 ภาษาอังกฤษเรียกว่า four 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 F O U R โอเค ต่อไป 5 ภาษาอังกฤษเรียกว่า five โอเค five F I V E five ต่อไป 6 ภาษาอังกฤษเรียกว่า six six S I X S I X โอเค ต่อไปเลข 7 ค่ะ เลข 7 seven seven S E V E N seven ต่อไป 8 ภาษาอังกฤษเรียกว่า eight eight E I G H T eight ต่อไป 9 ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า nine nine N I N E โอเค ต่อไป 10 ภาษาอังกฤษเรียกว่า ten ten T E N เนาะต่อไป 11 ค่ะ 11 ภาษาอังกฤษเรียกว่า 11 11 E L E V E N 11 12 ภาษาอังกฤษเรียกว่า 12 12 T W E L V E โอเค 13 13 ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ทรีตีนไหมทรีตีนไหม ไม่ใช่เนาะ อันนี้อ่านว่า 13 13 ถ้าเป็นภาษามาเล จะเรียกว่า 13 13 โอเค ไม่สนุก เรามาเรียนฝรั่งเนาะ ฝรั่งก็อ่านว่า 13 ไปเลย ต่อไป 14 14 ถ้า 4 ปกติเราเรียก four เนาะ แต่ว่าพอมาเป็น 14 ก็จะเป็น 14 14 ต่อไป 15 ค่ะ สังเกตดีๆนะคะนักเรียน เมื่อกี้ 5 เนาะ 5 เราเรียกว่า five แต่ว่าพอมันเปลี่ยนเป็น 15 จะเปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนชื่อนิดนึงข้างหน้าเนาะ จาก five เปลี่ยนเป็น fifth fifth ก็กลายเป็นว่า 15 คือ 15 15 โอเค อย่าสับสนนะคะ ถ้า 5 เดียวๆ เรียกว่า five ถ้า 15 15 ต่อไป 16 ค่ะ 16 16 17 ค่ะ 17 17 18 18 19 19 โอเค 20 20 20 20 20 แต่ว่าฝรั่งเนี่ย พอเขาจะพูดเร็วๆ เราจะได้ยินว่า 20 20 ใช่ไหม โอเค ได้ละ one two one เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเค เราจำไว้นะคะว่าวิธีการเขียนประมาณนี้เลย เพราะว่าเราจะมีแบบฝึกให้ทำ ให้เราเขียนคำอ่านของตัวเลขนั้นๆ โอเค จำไว้ดีๆ โอเค เมื่อกี้เราสุดที่ 20 เนาะ ตอนนี้เรามาดู 30 ถึง 1 ล้าน เขาจะมีชื่อของเขาด้วย อ่ะดูตัวนี้ก่อน อ่ะ30 30 เมื่อกี้ 20 20 เนาะ30 เอ้า บางคนถามว่าเรา 21 อยู่ไหน 21 22 23 ไม่เป็นไร เรารู้อยู่แล้วเนาะ ถ้า 20 ก็ 20 ถ้า 21 21 ก็ 20 เอ็ดคืออะไรอะเอ็ดเอามาจากไหน ก็ตัวเลขของเขาคือ ตัวเลขคือ 21 เนาะ 21 แล้วก็อ่านเป็น 20 อ่ะ 20 เมื่อกี้คือ 20 แล้ว 1 คือ one ก็กลายเป็นว่า 21 อ่ะ 20 21 นั่นแหละ ก็ถ้า 20 ถ้า 22 ก็ 22 23 ก็ 23 ก็นับขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ อ่ะ ตอนนี้ 30 30 นักเรียน 30 ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน เมื่อกี้เนี่ย 3 3 เราเรียกว่า three เราเรียกว่า three โอ้ย เราเรียกว่า three แบบนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ 13 เราเห็นว่า 13 เมื่อกี้ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน กลายเป็น 13 13 ไหม 13 แล้วก็มีตัว n อยู่ข้างหลัง ตัว n นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตอนนี้คือ 30 ไง 30 เมื่อกี้ 13 คือ 13 พอ 30 อย่าดิ 30 30 13 จะยาวหน่อย 13 พอ 10 30 30 30 ถ้า 31 ก็ 31 32 33 ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ 40 ภาษาอังกฤษเรียกว่า 40 เขาเขียนแบบนี้ค่ะ 40 เมื่อกี้ 4 เฉยๆ เขาจะเขียนเป็น F O U R แต่ว่านี้พอเปลี่ยนเป็น 3 40 อย่าดิ F O R ไปเลย 40 แบบนี้ 50 50 คล้ายๆกับ 15 เมื่อกี้เนาะ 50 กับ 15 15 กับ 50 เนี่ย ชื่อเขาเหมือนกัน คือจะขึ้นต้นด้วย fifth ทั้งคู่ ขึ้นต้นด้วย fifth ทั้งคู่ 15 กับ 50 เองนะ 15 กับ 50 ถ้า 5 เฉยๆ 5 500 5,000 ก็ยังใช้ five อยู่ แต่ว่าถ้า 50 กับ 15 ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น fifth จำไว้นะคะ 50 โอเค 60 60 ภาษาอังกฤษเรียกว่า 60 60 ต่อไป 70 70 ก็คือ 70 70 70 80 80 90 90 โอเค100 100เราไม่ต้องใส่หนึ่งก็ได้ข้างหน้า แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นต้นด้วยอะไร แต่ว่าคำว่าร้อยเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า hundred hundred ที่เขาใส่หนึ่งข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็น100ไง แต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเป็น200ก็ 200 200 แต่ว่าอันนี้คือ100ก็ 100 โอเค นั่นแหละ แล้วก็200อันนี้ก็ 200 200 200 300ก็ 300 ถ้า1,000 1,000พันหลักพันเนี่ย ชื่อว่า thousand 1,000เรียกว่า thousand 1,000ก็ 1,000 ถ้า2,000ก็ 2,000 โอเค1 ล้านก็มีชื่อของมัน1 ล้าน ล้านเนี่ยมีชื่อว่า million million 1 ล้านก็ 1 million ถ้า2 ล้านก็ 2 millions นะคะ โอเค มีอีกไหม โอเค เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างคือ ถ้าอาจารย์ให้เลข9อ่ะถ้าเราจะทำแบบฝึกเนาะ อาจารย์ให้9ข้างหน้า เราจะตอบว่าอะไร คำอ่านของมัน ก็9ก็คือ nine ไง nine เออ nine ถูกต้อง ถ้าอาจารย์ให้5 5 5ภาษาอังกฤษคือ five เนาะ แต่ถ้าอาจารย์ให้15 15 15หรือเปล่า ก็ไม่ใช่เนาะ เราเรียนแล้วเมื่อกี้ เออ15คือ fifth จำไว้นะ15คือ fifteen ส่วน50เรียกว่า 50 15 15ยาวๆหน่อย ถ้า50ก็ 50 ถ้า3เรามาดูความแตกต่าง 2 ตัวนี้คือเขาจะเปลี่ยนหน้าตาของมันไง เราก็เลยต้องสอนให้เห็นภาพหน่อย 3 three three ถ้า 13 13 ถ้า 30 30 ก็เหมือนกับ 15 กับ 50 เมื่อกี้ อันนี้ก็ 13 กับ 30 13 13 30 30 โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีต่อ แต่ว่าตอนนี้คือ ตอนนี้คือ อยากจะหยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนำแบบฝึกให้เราดูกันนะคะ โอเค สมัยโก